วันนี้ผมมีสินค้าที่น่าสนใจมาแนะนำครับ เป็นเครื่องตัดหญ้าแบบไร้สายนะครับ เป็นของ imax รุ่น IGS 7.2 โวลต์ ซึ่งสามารถใช้ตัดแต่งพุ่มไม้หรือกิ่งไม้ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ให้มาเป็นแบตลิเธียม 1,300 มิลลิแอมป์นะครับ ความแรงขณะไม่มีโหลดอยู่ที่ 1,100 รอบ และก็มาพร้อมที่ชาร์จด้วยนะครับ ใช้เวลาในการชาร์จ 3-5 ชั่วโมง แถมยังมีการรับประกันให้ด้วย 1 ปีนะครับ เดี๋ยวเราไปแกะดูข้างในกันเลยนะครับ อันนี้เป็นตัวเครื่องนะครับ ขนาดเหมาะมือนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่ไปนะครับ แล้วก็ให้ใบมาครับ อันนี้เป็นใบตัดหญ้านะครับ มีมาให้ทั้งหมด 2 ใบ อันนี้เป็นใบตัดแต่งกิ่งไม้พุ่มไม้นะครับ มีที่ชาร์จให้มาครับ เสียบกับไฟบ้านนะครับ output ออกมา 9 โวลต์ DC 450 มิลลิแอมป์นะครับ อันนี้ก็เป็นคู่มือและใบรับประกันนะครับ หมดแล้วนะครับ คราวนี้มาดูที่ตัวเครื่องกันนะครับ ดูที่ด้านข้างนะครับ จะมีปุ่มมาให้ทั้งหมด 2 ปุ่มนะครับ ถ้าเรากด จะกดไม่ได้นะครับ เครื่องจะไม่ทำงานจนกว่าเราจะกดปุ่มด้านใดด้านหนึ่งนะครับ และก็กดตรงกลางนะครับที่ด้ามจับ เครื่องถึงจะทำงานนะครับ ส่วนปุ่มนี้ถ้าเราดึงออกมานะครับ ก็จะเป็นการตัดการทำงานของเครื่องนะครับทำให้เรากดยังไงเครื่องก็ไม่ทำงานครับคล้ายๆกับสวิตช์ปิดเปิดนะครับ เอาไว้กรณีตอนที่เรากำลังเปลี่ยนใบนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เครื่องทำงานนะครับ ทุกครั้งที่เปลี่ยนใบเราจะต้องถอดปลั๊กตัวนี้ออกมาทุกครั้งนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นฝาปิดนะครับ เราจะต้องเปิดออกและใส่ใบนะครับ โดยกดที่ปุ่มนี้ครับ กดและดันออกมาแบบง่ายๆเลยครับ คราวนี้เรามาดูวิธีใส่ใบกันนะครับ ให้นำด้านนี้ลงเข้าหาเครื่องนะครับ ลงไปแบบนี้ครับ แบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ ให้ลงล็อกกับปุ่มทั้ง 4 ตัวนี้นะครับ จากนั้นก็ปิดฝาครับ ตรงนี้จะมีสัญลักษณ์บอกไว้นะครับ คล้ายๆเป็นลูกศร ปิดฝาลงไปให้ตรงนะครับ แล้วก็ดันขึ้นครับ เท่านี้ก็เป็นการล็อกแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ตัวนี้เข้าไปครับ ก่อนการใช้งานนะครับ เครื่องถึงจะทำงานได้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมถอดออกทุกครั้งที่เปลี่ยนใบนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ถอดเราเผลอไปโดนปุ่มขณะเปลี่ยนใบก็อาจจะบาดมือเราได้เลยครับ การใช้งานก็กดปุ่มนะครับ และก็กดปุ่มกลางครับ อันนี้คือใบตัดแต่งพุ่มไม้หรือกิ่งไม้นะครับ คราวนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นใบตัดหญ้านะครับ ใบสั้นนี่คือใบตัดหญ้านะครับ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนใบอย่าลืมนะครับ ถอดออกนะครับ กดปุ่ม ดันลงครับ ถอดใบออกครับ จากนั้นนำใบตัดหญ้านะครับ ด้านนี้ ใส่ลงไปครับ ใส่ให้ตรงล็อกแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ปิดฝาครับ แล้วก็ดูให้ตรงลูกศรนะครับ กดลงไปแล้วดันขึ้นครับ แค่นี้ฝาก็ไม่หลุดแล้วนะครับ แล้วก็เสียบตัว safety กลับเข้าไปครับ ตรงนี้คือไฟบอกระดับแบตเตอรี่นะครับ ก่อนการใช้งานควรชาร์จแบตให้เต็มทุกครั้งนะครับเพราะว่าเขาก็ให้ไฟมาระดับหนึ่งแต่ว่ายังไม่เต็มนะครับนี่ผมชาร์จเพิ่มไปประมาณชั่วโมงหนึ่งก็เต็มครับและด้านนี้คือรูชาร์จแบตนะครับตัวนี้ใช้กับไฟบ้านนะครับเสียบเข้าไปตรงตูดแบบนี้ครับ เดี๋ยวจะลองกิ่งหนาๆให้ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอ้ยตัดได้สบายครับ ตัดได้ตัดได้ตัดกิ่งมะม่วงนะครับก็ไม่ค่อยแข็งมากนะครับ ตัดง่ายครับขนาดหนาๆนะครับ กิ่งนี้ก็หนา ตัดง่ายครับ คราวนี้จะลองตัดกิ่งนี้นะครับใหญ่ประมาณเกือบเกือบนิ้วก้อยได้เลยนะครับไม่รู้ว่าจะตัดได้หรือเปล่าครับ มันก็เข้าไปในซี่ได้เกือบเกือบพอดีครับ ได้ครับกิ่งนี้ค่อนข้างแข็งนะครับแต่ว่าก็ใช้เวลานิดนึงครับ สรุปเครื่องตัดหญ้าไร้สาย imax เครื่องนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะมีข้อเสียอะไรเลยนะครับ ถ้าเราใช้ให้ถูกงานนะครับ ใช้กับงานตัดแต่งกิ่งไม้ตัดหญ้าทั่วไปตามบ้านตามสวนที่พื้นที่ไม่มากนะครับ ถ้าต้องการตัดหญ้าสนามกว้างๆกิ่งไม้ใหญ่ๆโตๆอันนั้นคงจะต้องไปใช้เครื่องใหญ่ๆที่ราคาหลายพันหรือหลักหมื่นเลยนะครับ และเครื่องนี้ก็ยังสามารถเข้าตามซอกเล็กๆได้ดีนะครับ เข้าไปในที่ที่เครื่องใหญ่เข้าไม่ได้นะครับ สะดวกมากๆนะครับและเท่าที่ผมได้ลองใช้เครื่องนี้ก็ทำให้ผมแทบจะลืมกรรไกรตัดหญ้าคีมตัดแต่งกิ่งไม้ไปเลยนะครับ เพราะว่าเราแค่กดปุ่มเท่านั้นนะครับ ต่อหนึ่งการชาร์จก็สามารถใช้งานได้ประมาณ ผมว่าน่าจะเกินครึ่งชั่วโมงนะครับ เพราะว่าผมใช้ไป 20 กว่านาที แบตก็ยังไม่หมดเลยนะครับ และต้นไม้ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้หลายๆอาทิตย์หรือเป็นเดือนนะครับ ก็เริ่มจะรกอยู่เป็นประจำ ถ้าเรามีเจ้าเครื่องนี้นะครับ ก็จะทำให้งานตัดแต่งกิ่งไม้ พุ่มไม้ไม่ใช่เรื่องน่าเบื่ออีกต่อไป แถมยังเป็นเรื่องสนุกซะด้วยซ้ำครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะครับ สวัสดีครับ